สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Bantita Thammarong ชื่อเล่นเตตา เกิดวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2548 เกิดอำเภอเมือง จังหวัดระนอง อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนพิชัยรัตนาคาร มีน้องชายหนึ่งคน ดิฉันเป็นบุตรคนแรกค่ะ คติประจำใจ คนที่ลงมือทำคือคนที่ประสบความสำเร็จ งานอดิเรก ดูซีรีส์ฝรั่งเพื่อการเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อการออกเสียงและเรียนรู้คำศัพท์ นอกจากนี้ยังศึกษาพืชตามธรรมชาติที่สามารถใส่ในสกินแคร์ได้ ดู YouTube เกี่ยวกับสกินแคร์ การทำขนม ดิฉันยังทำขนมขาย เนื่องจากที่บ้านเปิดธุรกิจคาเฟ่ และสื่ออื่นๆ เช่นการทำ TikTok แล้วก็การทำ YouTube ค่ะ ชื่อเตตามีจุดเริ่มต้นมาจากในสมัยก่อน พ่อของดิฉันไปอ่านหนังสือ แล้วก็ไปเจอกับชื่อนี้เป็นชื่อของจอมขมังเวทในสมัยฟาโรห์ มีความหมายคือผู้ที่มีความรู้ความสามารถค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เวลาว่างหรือช่วงปิดเทอมจะมาช่วยคุณพ่อซึ่งเปิดร้านกาแฟ โดยช่วยชงน้ำ เสิร์ฟน้ำ พอในช่วงที่โควิดระบาดได้มีการใส่แมส ดิฉันแพ้แมสทำให้เป็นสิว แล้วก็ได้ไปหาครีมตามอินเทอร์เน็ตมาใช้ แต่ปรากฏว่าแพ้หนักมากกว่าเดิมทำให้เป็นสิวหนักมากกว่าเดิม เลยอยากผลิตสกินแคร์ที่มีความเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันอยากเรียนเกี่ยวกับด้านนี้ ดิฉันจึงตัดสินใจไปหามหาวิทยาลัยเกี่ยวกับด้านนี้ และก็ได้ไปเจอกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางค่ะ ดิฉันมองว่าการที่เรารู้จักดูแลตัวเองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวพรรณ เส้นผม หรือเล็บ เป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพและความมั่นใจ ทำให้กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น ความใฝ่ฝันของดิฉัน อยากเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับสกินแคร์และเครื่องสำอาง อยากเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายให้ลึกซึ้งขึ้น อยากมีประสบการณ์ ดิฉันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย และอยากลงมือทำให้สำเร็จ หลังจากที่จบออกมาแล้ว อยากนำความรู้ไปต่อยอดโดยการสร้างแบรนด์สกินแคร์เป็นของตัวเอง อยากใช้สมุนไพรไทยที่จะแปรรูปส่งออกไปต่างประเทศ เพราะดิฉันรู้สึกว่าดีกว่าการใช้สารเคมีบางชนิด ที่อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวได้ค่ะ ดิฉันอยากผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่าง ปลอดภัย สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ผู้ใช้ใช้แล้วมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ดิฉันอยากนำความใฝ่ฝันไปต่อยอดให้ประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ดิฉันจึงอยากเข้าศึกษาสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมจนจบ หวังว่าจะทำให้ท่านคณะกรรมการรู้จักตัวดิฉันมากขึ้น และเห็นถึงความตั้งใจจริงที่จะศึกษาต่อสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง และทำความฝันให้เป็นจริง เจอกันที่มหาวิทยาลัยค่ะ ขอบคุณค่ะ